สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับช่อง อิFern Chanel นะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะพาทุกคนไปไปเที่ยวค่ะทุกคน เฮ้ยไม่ใช่วันนี้นะคะเฟิร์นจะมาทำคลิปแกล้งเพื่อนนะคะ ทุกคน ก็อยากรู้เนาะว่าแบบ เพื่อนอะที่เราโทรหามันเป็นยังไงแบบถ้าเรายืมเงินมันมันจะไว้ใจเราไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ คนแรกนะคะ ก็จะเป็น เป็นแบมนะคะ ทุกคนคือแบมนะแบบเฟิร์นคุยกับ แบมทุกวันเลยอะไรเงี้ย ก็เอาแบบคนใกล้ตัวก่อนเนาะลองลอง ฮัลโหลแบม
เออว่า
ทำอะไรอะ
ดูหนัง
ว่างปะ
ว่าว่า
ช่วยอะไรหน่อยดิ
ใช่
พอมีเงินให้กูยืมพันหนึ่งปะ
พันหนึ่งเลยเหรอ
ใช่
มีอยู่ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยก็ได้
มึงจะไปทำอะไร
เออ กูมีเรื่อง นิดหน่อย
เออ
แต่ว่า
ส่งเลย
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูส่งเลขบัญชีให้
เออ
โอเค โอเค ทุกคน แบบให้ยืมด้วยอ่ะทุกคน ห้าร้อยเก้าเนาะแต่ค่อยโทรไปเฉลย เอาคนต่อไป คนต่อไปใครดีอะทุกคน คือมัน กั้นขำไม่ไหวจริงๆอะ ใครดีอะ ต้นละกันต้น ทุกคนคนที่สอง ฮัลโหลมึง
ว่า
ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
หรือเปิดกล้องมา
ไม่เปิด ไม่เปิด มึงทำอะไรอ่ะ ว่างปะเนี่ย ว่างไหม ทุกคน ต้นมันอาจจะไม่ว่าง โทรหาคนอื่นแล้วกันเนาะ ใครดีอะ แอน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 แล้วกัน ทุกคนโทรหาแอน ฮัลโหลเพื่อน
ว่า
อยู่ไหน
ไปทำลาย
ทำอะไร
เล่นนั่งเล่น
เออว่างปะ
ว่าว่าไง
ช่วยอะไรหน่อยดิ
ว่า
พอดีกูมีเรื่องเดือดร้อนอ่ะ
อะไรเดือดร้อนแหละมึงทำคลิปแกล้งปะเนี่ย
ไม่ใช่ เอาจริงๆกูเดือดร้อนจริง
ว่า เดือดร้อนแหละ
เออก็ขอยืมเงินสักพันหนึ่งได้ปะ
มึงแหมมึงทำคลิปแกล้ง
ไม่ได้ทำป้า
เอาไปทำไร
เออ มีเรื่องเดือดร้อนเดี๋ยวคืน
เออเดี๋ยวโอนให้ส่งเลขมาดิ
กูว่าจะเอาไปส่งรถอะตังค์ไม่พอ
เออเออโอเคส่งเลขมา
โอเคเพื่อน thank you
เอ
ทุกคนแอนให้ยืมด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเฉลยแล้วกัน ค่ะทุกคน เมื่อกี้นี้โทรแล้วใช่ปะแบมกับแอนแบมกับแอนเนาะ ตอนนี้เฟิร์นอะจะมาเฉลยว่าแบบเออว่าเฟิร์นทำคลิปแกล้งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวโทรไปเฉลยแบมก่อนนะ คนแรก
เออ
ฮัลโหลเมือง
ว่า
ตกลงให้ยืมปะเนี่ย
เอาก็ส่งเลขมาแล้วมึงให้กูวันไหน
ทำไมต้องถามแล้วว่าเอาวันไหนอ่ะเออ
ไอ้เหี้ยกูไม่มีแดกแม่ยังโอนมาเลยกูเหลืออยู่ห้าร้อยเนี่ย
กูทำคลิปแกล้ง
เอาเหรอ มึงไม่บอกกู
อุ้ยน่ารักจังให้ยืมด้วย
ก็มีกูก็กูเหลืออยู่ห้าร้อยถ้ากูมีพันหนึ่งก็จะให้อยู่
เออ ก็ตอนแรก ตอนแรกก็ยืมพันหนึ่งอะ มีห้าร้อยก็เอา
ไม่กูสงสัยอยู่มึงถามเหี้ยอะไรกูกูกำลังจะด่ามึงก็เลยตัดก่อน กูว่ากูอันตรายแล้วอ่ะ
อันตรายแหละ
ทำคลิปแกล้งคุยเลยนะ
เออ ก็แบบลองใจนะว่าแบบเออ ถ้ากูยืมยืมตังค์มึงมึงจะให้กูยืมไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม กูดูหนังอยู่
เออ แสดงว่ามึงอะไว้ใจกูใช่ปะให้กูยืม
อะไรนะ
มึงไว้ใจกูใช่ปะ
ก็ให้ยืมไง
โอเค โอเค เดี๋ยวกูโทรไปเฉลยแอนก่อน โอเค thank you ทุกคน คือจะบอกให้นะแบมกับเฟิร์นนะคะ คุยกันทุกวัน มีอะไรก็คือแบบว่าปรึกษากันตลอดทุกคน แต่เราโทรไปเฉลยแอนกัน
ว่ายมาก
เออกูส่งมาแล้วนะเลขบัญชีอ่ะ
เออเออโอเคโอเค
เอ้ย กูทำคลิปแกล้ง
กูว่าแล้วไง แปลก
ว่าจะยืมมึงสักหมื่นหนึ่งอ่ะ
ๆสั่งไหลกูว่าแล้ว
ว่าแล้วอะไรก็เออก็ลองใจเหรอมึงจะให้กูยืมไหม
เออเออโอเครู้เรื่อง
โอเค ทุกคนเป็นไงเพื่อนสองคนนี้นะคะเป็นเพื่อนที่แบบแบบว่าเฟิร์นคุยกันตลอดเลยนะคะทุกคนแบบว่ามีอะไรก็ปรึกษากันตลอดก็จะเป็นแบมกับ แอนนี่แหละค่ะ ก็นะคะใครที่ ชอบคลิปนี้นะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เฟิร์นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย